คุณผู้ชมทราบกันหรือไม่ครับว่าโมซาซอรัสตัวเก่านั้นอาจจะตุยไปแล้ว คือว่าเมื่อไม่นานมานี้ครับได้มีการปล่อยภาพ concept art ที่ไม่ได้ถูกใช้จริงในหนัง Jurassic World Rebirth ออกมา ซึ่งภาพที่ถูกปล่อยออกมานั้นก็เป็นภาพของโมซาซอรัสตัวเก่านอนตุยอยู่บนชายหาด และก็มีผู้คนยืนล้อมรอบศพของมันอยู่ ซึ่งภาพนี้ก็สามารถตีความได้หลักๆ 2 อย่างด้วยกันนะครับ คือ 1 โมซาซอรัสตัวนี้ถูกตามล่าโดยกลุ่มคนที่คาดว่าน่าจะเป็นนักล่าไดโนเสาร์ และ 2 ก็คือมันนั้นตุยโดยธรรมชาติจากการที่ตัวมันไม่สามารถปรับตัวเข้ากับโลกในยุคสมัยใหม่ได้ตามที่ในหนังได้มีการอธิบายเอาไว้ แต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม concept art นี้ก็แสดงให้เราเห็นว่าโมซาซอรัสจากไตรภาคเดิมนั้นได้ตุยไปแล้ว ส่วนตัวที่เราได้เห็นกันไปในภาค Rebirth นั้นก็เป็นโมซาซอรัสตัวใหม่ แต่ไม่ว่ามันจะตุยจริงหรือปลอมเนี่ยก็ยังยืนยันไม่ได้ 100%นะครับ เพราะว่าข้อมูลการตุยของโมซาซอรัสตัวเก่านั้น ยังไม่ได้ถูก confirm จากทาง Official หรือแม้แต่จากปากของผู้กำกับเองด้วยครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปเรื่อยๆครับว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า